สวัสดีครับพบกับพี่โตอีกแล้วนะครับทุกคนเคยสงสัยไหมครับผมว่ายาคุมหญ้าที่มีชื่อสามัญฟูมิออกซาซิน ตัวนี้นะครับผมหรือว่าที่เรารู้จักกันในชื่อของซูมิโซยะตาพระอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นยาคุมแห้งหรือยาคุมเปียกกันแน่บางคน ก็บอกว่าเป็นยาคุมแห้งนะครับผมก็คือใช้ฉีดตอนดินแห้งบางคนก็บอกว่าเป็นยาคุมเปียกเพราะว่าข้างหลังฉลากนะครับผมเขาจะเขียนว่าใช้ในขณะที่ดินมีความชื้นนะฮะนี่ครับผมใช้ในขณะที่ดินมีความชื้นนะครับผม ก็อาจจะทำให้หลายคนนะครับผมสงสัยว่าจริงๆแล้วเนี่ย ฟูมิออกซาซินอันนี้นะครับผมเขาเป็นยาคุมแห้งหรือว่ายาคุมเปียกกันแน่นะครับผมเดี๋ยวในคลิปนี้พี่โตจะมาอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังนะครับผมคำตอบของเรื่องนี้นะครับผมนั่นก็คือ เขาเป็นยาคุมที่ใช้ในขณะที่ดินมีความชื้นนะครับผมแต่ว่าคำว่าดินมีความชื้นเนี่ยเราก็สามารถ แยกลักษณะของดินเนี่ยออกมาได้อีกเป็นสองลักษณะนะครับผมนั่นก็คือ ดินที่มีความชื้นแต่ว่าหน้าดินแห้งกับดินที่มีความชื้นแต่ว่าหน้าดินเปียกนะครับผมซูมิโซยานะครับผมหรือว่า ฟูมิออกซาซินเนี่ยเขาสามารถฉีดได้ทั้ง หน้าดินแห้งแล้วก็หน้าดินเปียกเลยนะครับผมแต่ว่าเราจะนิยมฉีดในขณะที่หน้าดินแห้งมากกว่านะครับผม เช่นหลังปลูกมันสำปะหลังเสร็จเราก็ฉีดยาคุมคุมเลยนะครับผมโดยที่ไม่ไม่รอน้ำฝนนะครับผมอันนี้แหละก็จะทำให้หลายคนเข้าใจว่าเป็นยาคุมแห้งนะครับพี่โตขอสรุปท้ายคลิปให้ฟังเลยแล้วกันนะครับผมว่า ฟูมิออกซาว่าซูมิโซย่าตาพระอาทิตย์นะครับผมเป็นยาคุมที่ใช้ในขณะที่ดินมีความชื้นแต่มีประสิทธิภาพสามารถคุมได้ทั้ง หน้าดินแห้งและก็หน้าดินเปียกเลยนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอทำให้ใครหลายๆคนหายสงสัยได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ